ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Plan B Terraform ก็คราวที่แล้วเราสามารถดันเมืองฟุกุโอกะของเราให้เป็น หนึ่งแสนคนได้ใช่ไหมคุณผู้ชม ตอนนี้อันนี้มันรูปอะไรวะ รูปคนมั้ง ตอนนี้มันก็มี Objective ใหม่ก็คือให้เราปกคลุมดาวดาวดวงนี้นะ ดาว honn ของเราเนี่ย ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้มันเป็นป่า ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาแล้ว คือป่าเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เราปลูก ปลูกต้นไม้ไอ้พวกต้นสนเนี่ย ซึ่งต้นสนน่ะ มันจะโตได้ก็ต่อเมื่อมีอุณหภูมิศูนย์องศาเว้ย แต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าผมปลูกไปอย่างเงี้ย มันจะตายไหม เดี๋ยวเราลองวางไว้ก่อน แต่ระหว่างนี้เราจะต้องไปโฟกัสเรื่องการปรับอุณหภูมิ เพราะตอนนี้อุณหภูมิมันขึ้นค่อนข้างช้า แล้วก็ นอกจากโฟกัสเรื่องการปรับอุณหภูมิแล้ว ผมจะต้องพลิกฟื้นเมืองเฉินหยางของเราด้วย เป็นไงบ้างไม่รู้ตอนนี้ ขาด reinforced concrete กับ high-tech part เหรอ คือตรงนี้มันมันมีปัญหานะพูดตรงๆว่า high-tech part ตรงนี้ทำไมมัน อันนี้คืออะไร โรงงาน high-tech part ใช่ป่ะ มันขาดอลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมมันจะรับมาจากโรงงานเซเล็ก แล้วโรงงานเซเล็กอยู่ไหน คำถาม เอ๊ะ มันต้องมีสิ ไม่งั้นเราต้องทำเหมือนอลูมิเนียมให้เขานะ ผมกำลังดูอยู่ว่า ปกติเนี่ยมันควรจะมีไม่ใช่เหรอ นี่ไงโรงงานเศษเหล็ก อ่า เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เราอาจจะต้องทำ drop point ใหม่ เดี๋ยวนะ งั้นผมทำ อันนี้คือส่ง organic waste ใช่ไหม เรายกเลิกไปดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนเป็น อ่า เปลี่ยนเป็นอันนี้ select select เอา select มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วเดี๋ยวเราส่ง เออ ถนนแม่งเกะกะว่ะ เดี๋ยวนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราวาง select ไว้นี่ แล้วก็เดี๋ยวเอาให้รถไฟเนี่ยเรามาส่ง select แถวๆเนี้ย อยู่ไหนวะ มาส่งตรงนี้ได้อยู่มั้ง Metal Waste เอาสักสามขบวน อันนี้มันเอา Metal Waste จากตรงไหนมา เคจากตรงนี้ซึ่งก็ยังไม่มีขยะเศษเหล็กให้เรา เดี๋ยวผมก็ดูกันนะ รถไฟแม่งตันว่ะ มันต้องมันต้องค่อยๆไล่เช็คไปอะถ้าที่เช็คตอนนี้ steel bar ต้องอาศัยการถลุงเหล็กเป็นหลักนะ ดังนั้นเดี๋ยวขอดูก่อนว่า เออมันจะเราจะมีโรงรีไซเคิลแล้วก็มันจะมีนี่ไม่ใช่เหรอวะ นี่ไง เอ่ออันนี้ metal waste อันนี้ compost polymer bar ได้จาก plastic waste โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาหาจุดส่งโพลิเอ่อเศษขยะพลาสติกก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้แหละ waste disposal ปั๊บปั๊บสามโรง น่าจะได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางอ่า plastic waste ออกมาปึ๊บ แต่ตอนนี้ polymer bar คือเรามีเยอะมากเว้ย เดี๋ยวผมกำลังดูแบบจุดสวยๆกัน จุดสวยๆ เราต้องมีจุดสวยๆเขาด้วยนะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย โอเค อันนี้เราวาง เดี๋ยวนะ ผมวางผิด โอเค แล้วก็ อันนี้ให้เขาดึง โพลิเมอร์ เอ้ย ขยะพลาสติกออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปหาจุด รีไซเคิล รีไซเคิลเป็น polymer bar อ่า เราต้องการ ไอ ไอ temper ก็คือใช้ steel bar กับ polymer bar ใช่ไหม steel bar เราต้องหาโรงมาหาโรงหาโรงจำได้ว่ามันมีจุดหนึ่งที่มันเหลือเยอะๆเลยไม่ใช่หรอ นี่ไงเต็มเลย ใช่ไหม steel bar ตรงนี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้ นี่ไง นี่ไง steel bar ผมเจอแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเอา steel bar จากตรงนี้เว้ย มาผสานกับ เอ่อ polymer bar เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวยกเลิกไปก่อนนะ เราจะทำโรงงานใหม่คุณผู้ชม แต่อาจจะแบบเลยตรงนี้เข้ามาหน่อย ขอตั้งเป็นรายการผลิตใหม่ดีกว่า กันงง อ่า เราก็จะได้ เอ็ม เค ที มาใช้แล้วเว้ย ซึ่งข้อดีของ เอ็ม เค ที คือไป research มาแล้ว มันจะส่งของได้ดีกว่า เราสามารถเอามาใช้ในพื้นที่ที่มันแบบว่าการผลิตมันไม่ค่อยทันอ่ะ อ่า ผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะลอง ลองตรงเนี้ย โรงงานคอนกรีตนี่แหละ มันอัพ มันอัปเกรดได้อยู่แล้วนี่ อ้าว อ๋อ อันนี้มัน เอ็ม เค ทู นี่หว่า อ่า เดี๋ยวเราลองกับตรงนี้แล้วกัน อ่า มันจะมีโดรน เฮ้ย โดรนสี่เครื่องเลยเหรอ เชียบ ลองดูซิ อ๋อ สี่ สี่ โดรนสี่ก็แสดงว่ามันก็จะขนส่งได้ดีขึ้นด้วยนะ จริงๆก็ไปเพิ่มโรงงานนี่ก็ได้นะ ไอโรงงานอะไรวะ โรงงานตรงนี้ เพิ่มอีกสักโรงสิ เออ มัน มันของจำเป็น ของจำเป็นคุณผู้ชม ของจำเป็นมันก็ต้องใช้ อาจจะแบบปั๊บปั๊บปั๊บ จริงๆนะเราสามารถแบบเปลี่ยนตรงนี้เป็น เอ็ม เค ที เว้ย เพื่อความรวดเร็วในการขนส่ง เพราะว่าอันนี้มันเป็นรายการผลิต เอ็ม เค ที ดังนั้นมันต้องมี เอ็ม เค ที ป้าบ ป้าบ รวยมากอะใส่กันแบบว่าเต็มที่ แต่ตอนนี้ steel bar ไม่พอ เดี๋ยวค่อยแก้แป๊บนึง เดี๋ยวลองดูที่ steel bar ตรงนี้มันส่งจากตรงไหนนะ ผมลืม อันนี้มันไนโตรเจนนี่หว่า อ๋อ steel bar มันจะมาจากตรงนี้ แล้วก็อันนี้มันจะรับ plastic waste มาจากตรงนี้ ซึ่งหมดแล้วเหรอ อืม ไม่ใช่ plastic waste สิ มันคือ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันคือ steel bar ตรงนี้มันเหมือนตรงนี้มันไม่คุ้มเนาะ ผมไม่ ผมไม่มั่นใจว่า เอ็ม เค ที เนี่ยมันจะระยะมันไกลขึ้นหรือเปล่า แต่เหมือนที่จากที่เคยอ่านมาเนี่ยคือมันไกลขึ้นนะ อ่าเนี่ยคุณผู้ชม อ่า มันโตจริงด้วยเว้ย โอเค ป่ามันโต ดังนั้น เราจะต้องไปโฟกัสที่การปรับอุณหภูมิ ซึ่งตอนนี้ฟลูออรีนหมด เราต้องไปหาเหมืองแร่ฟลูออรีนเพิ่ม ซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันสามารถแบบไม่ได้เนาะ มันดันมาสุ่มเกิดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหาที่มันอยู่ใกล้ๆก่อน อันนี้ Greenhouse Gas Company เนี่ย มันต้องอยู่ โหโห โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามันอยู่ตรงเนี้ย ผมย้ายโรงงานง่ายกว่าเว้ย เพราะว่าจำได้ว่าแถวนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับ food company ปะ food company มันจะมีไนโตรเจน เออ แล้วก็ไอตัว greenhouse gas เนี่ยมันจะใช้ไนโตรเจนด้วย ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ แต่จริงๆเนี่ย อืม ส่ง ส่งตัวเลือกใช้ตัวเลือกส่งขึ้นไปน่าจะดีกว่า นี่ไง ผม ผม mark ไว้แล้วล่ะ แต่ผมยังไม่ได้ทำ โอเค เดี๋ยวเราทดลองกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่า ถ้าผมทำลึกสามตัวโดยวาง เอ็ม เค ที ไว้ตรงเนี้ย มันจะ มันจะทำการขุดขึ้นมาไหม โอเค คุณผู้ชมสรุปว่ามันขุดเว้ย เท่ากับว่า เอ็ม เค ที อ่ะ มันเว้นสองได้ ตารางมันจะเป็นสอง มันจะไม่ใช่ตารางแบบ ตารางหนึ่งแล้วอะ เพราะว่ามันรัศมีมันค่อนข้างกว้าง ดังนั้นหมายความว่าเราสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้ดีกว่านั่นเองนะฮะ ปึ๊บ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  อ่า ใส่เข้าไปคุณผู้ชม เราต้องใช้ฟูออรีนใช่ไหม เดี๋ยว แล้วผมไปสร้างทำไมไว้ตรงนั้น เออ ผมควรสร้างแบบนี้ แต่ขอเช็คกันนะ ถึงไหมเนี่ยสรุป ถึงเนาะ แล้วก็รถไฟมา ทำจุดกลับรถให้เขาด้วย ปั๊บ แล้วก็เอารถไฟโยงเข้ากับลายรถไฟสัก สักจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งไม่มี ก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆ ตัดผ่านแม่น้ำลำคลอง โอ้ เหมือง เหมืองอลูมิเนียม เดี๋ยวขอหลบหน่อย อ่า มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ่า นี่ไง นี่ไง ผ่านอย่างนี้เลยนะ ไหนๆ ไหนๆก็น้ำท่วมนี่ น้ำท่วมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ โอเค คุณผู้ชมจริงๆ ระหว่างเรา เอ่อ รอให้แบบประชากรมันขึ้นน่ะ ไม่ใช่ประชากรขึ้น อุณหภูมิต้องบอกอย่างนี้ เราไปเช็คต้นไม้เราสักหน่อยไหม ผมจำได้ว่าผมปลูกอยู่แถวๆนี้นะ นี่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  โห มันก็โตไวอยู่นะ จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดแบบนี้เราสามารถหาจุดปลูกป่าไว้ได้เลยเว้ย เรามีตั้ง สองพัน กว่า ผมอยากได้แบบภูเขาแบบสักลูกนึงเอาเป็นหนูทดลองอะ อย่าง อย่างเช่นตรงเนี้ยเราอัดเข้าไปเลยได้ไหม เราแบบปาดๆเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็กระจัดกระจายกระ กระเจิดกระเจิงอยู่แล้ว ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปพี่น้อง เขาต้องการ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราเพิ่งจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็คือแบบว่าวาง วางมั่วๆเลยคุณผู้ชม ทิ้งแบบวางทิ้งวางขว้างไว้เลยอะ เดี๋ยวมันก็คงโตแหละมั้ง มีตั้ง สองพัน นี่ แล้วก็ฉันอยากได้แบบว่าเนี่ย รอบๆทะเลของฟุกุโอกะมันก็ควรจะมีป่าอันเขียวขจี เอ๊ะ ทำไมไม่มีต้นไม้วะ หรือว่าเพราะว่ามัน เอ๊ะ เอ๊ะ มันบั๊กมาเนี่ย อ่ะ มาแล้ว โอ้ มันอาจจะบั๊กนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราวาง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 ไว้คุณผู้ชม ให้มันได้เจริญเติบโต เป็นการปลูกแบบ เออ มันอยู่แบบสวยๆอะ เห็นป่ะ มัน มัน มันโตเรื่อยๆนะ เนี่ย เราแค่วาง วาง เป็นแบบ เหมือนเป็นแบบ starter ให้มัน ในน้ำวางไม่ได้เนาะ <laughs> กะวางในน้ำเนี่ย โอเค เดี๋ยว ผมเอาช่วงแบบช่วงของอันนี้ก่อนดีกว่า ช่วงแม่น้ำเนี้ย เออ เราเอาแม่น้ำนี้ดีกว่าคุณผู้ชม คิดดูดิแม่น้ำที่มันมีต้นไม้รอบๆเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน วางแบบวางแบบอิเล็กเคขะวางไปเรื่อยๆไป แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย น่าจะถึงปลายน้ำแล้วมั้ง ลบเจ็ดจุดหนึ่งโอเค มันเข้าเขตน้ำแข็งแล้ว เออวางเข้าไป ขอเวลาแบบ วางมั่วไปก่อนนะ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้นไม้ของผมมันก็จะโต คุณผู้ชมตอนนี้ผมได้วางต้นสนจนมันหมดแล้วนะ แต่ว่าจริงๆมันจะมีต้นนี้อีกมันเป็น ยู อะไรเนี่ย ยูคาลิปตัส tree เป็นต้นยูคาลิปตัส แต่ว่าต้นนี้มันจะโตยากกว่า ต้นสนนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกวางๆไปผสมผสมกันไปมันจะได้มีความหลากหลายทางชีวภาพยังไงล่ะ ก็ก็ไม่รู้ว่าวางไปแล้วมันจะตายไหม คือสงสัยมากเลยจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ผมเคยวางไว้แถวๆเมืองเว้ย แล้วก็อยู่ๆก็มันก็อันตรธานหายไปก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันนะนะ เออแต่ก็ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งก็ก็เราเราก็วางวางไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะ เนี่ยเฮ้ยแต่มันโตนะเห็นปะเห็นปะมันมันโตปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ดปุ๊บปิ๊ด ถ้าสังเกตสังเกตดีๆเห็นปะเห็นปะเห็นปะ แต่ยูคาน่ะคิดว่าไม่น่าจะโตง่ายหรอก แต่ต้นสนน่ะมันโตไวอยู่เนี่ยเห็นปะแป๊บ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 ไปยันไหนตอนไหนละ เออเราแค่เร่งเวลา เออผมว่าต้นไม้ผมตายแหละ เฮ้ยมันอาจจะเป็นวัฏจักรมันก็ได้นะมันคงไม่ได้ตายจริงๆหรอก เออผมว่ามันตายจริงแหละ เมืองนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเว้ยดังนั้น <laughs> ผมก็เลยย้ายการผลิตมาตรงนี้แต่ตอนนี้มีปัญหาที่ว่า เขื่อนมันบังอยู่เราต้องเบี่ยงทางน้ำใหม่คุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ ตอนแรกมันจะอย่างนี้ใช่ไหมผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปรับแนว ก็คือเราจะกั้นตั้งแต่ตรงนี้เลย ปาบปาบ กั้นไว้การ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 ขึ้นไปเออเราก็จะได้เปิดทางน้ำได้ถูกไหมเดี๋ยวขอดูกันนะ อันนี้ก็การตัดตรงมาทางนี้ ก็อาจจะทับป่าไปบ้างก็ช่างมันแล้วกันนะแล้วก็ เดี๋ยวนะขอดูก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอันนี้เราเปิด เปิดอุ้ยโอ้น้ำไหลทะลักเข้าไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่เรียบร้อยก็ตรงนี้ก็น้ำท่วมกันไปนะก็ทำอะไรไม่ได้คุณผู้ชมแต่ว่าตรงนี้ก็ ตัดตรงเข้านี่เลยแล้วเดี๋ยวผมจะย้ายพวกเนี้ย Origin อะเชงมาอยู่ตรงนี้แทน เพราะว่าตรงนั้นผมคิดว่ามัน มันไม่เคย work แล้วอะเออแล้วก็เชงมา โยกมาโยก โยก อ่ะอีกสักอันหนึ่งมันจะได้ช่วยกันส่ง เออส่งเข้าไปส่งเข้าไปตรงนี้ก็เดี๋ยวรื้อรื้อเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานแล้วคุณผู้ชมมันมันจมน้ำหมดแล้วอ่ะเก็บไว้ก็เป็นซากอะไรทำเปล่าๆเราก็ควรจะเคลียร์ให้มันเรียบร้อยด้วย ชึบ ชึบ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  มีวิธีทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้ไหม ไม่มีเนาะ <laughs> ทำไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะแบบมาแอก ขาดไฟฟ้าคอนกรีต ออกซิเจนก็ไม่ค่อยพอนะ ทำไมล่ะ อ๋อ เอาไปสิบขบวนเลย จะได้พอ โอเค ถ้าเกิดออกซิเจนไม่พอประชากรน่าจะตาย เออ งั้นเอาออกซิเจนไปเยอะๆนะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้มันเปลี่ยนเป็น อันนี้ได้ละ ไฮทีท ไฮทีทพาร์ท แล้วก็ ไฮทีทพาร์ท ปั๊บ ใส่เข้าไป อ่า มันต้องการ ไฮทีทพาร์ท แล้วตอนนี้ ไฮทีทพาร์ท เราจะไปหลอยที่ไหนบ้าง เนี่ย เยอะแยะเนี่ย เห็นป่ะ พอระบบมันรันอ่ะ มันก็จะกลับมาแบบว่า สมบูรณ์นะ ไฮทีพาร์ท ผมก็เอามาหลอยอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมาส่ง ที่ New for ฉาน โอเค ไฮทีพาร์ท เอาสัก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขบวนเหมือนกัน แล้วก็ต้องอัปเกรด เอ็ม เค ที ตรงนี้ด้วย ตรงนี้มันเห็นแวบๆว่าเป็น เอ เค ทู อยู่ ควรจะเป็น เอ็ม เค ที เพื่อให้มันสามารถ flow การผลิตได้มากขึ้นนะนะ เออ แล้วมันก็จะส่งได้ง่ายขึ้น เนี่ย ผมปลูกไปแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม แล้วกดเร่งเวลา โอ้โห ต้นไม้แบบว่าขึ้นแบบเขียวขจี จริงๆ หรือเราควรจะทำโรงสูบน้ำแถวนี้เลยดีวะ ไหนๆ ตรงนี้มันก็อุดมสมบูรณ์แล้วนี่ น้ำนายเยอะใช่ไหมล่ะ ถ้าน้ำนายเยอะฉันก็ขอหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันต้องเอาแบบ ช่วงกว้างๆหน่อย สอง สาม สี่ ห้า น่าจะเหลือๆ ห้าอันเนี่ย รับ water มาเลย ป้าบ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำโรงงานผลิตต้นไม้โดยเฉพาะเลย อันนี้รับคาร์บอนมา แล้วมันก็ต้องใช้ไอ้นี่ปะ อ่า เป็น atmospheric extractor อันนี้มันต้องแบบเว้นยังไงวะ ผมจำไม่ได้ <laughs> จริงๆเราควรวางอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ให้มัน ให้มันผลิตทันนะเนาะ เออ ก็เผลอวางทับ อ่า เอ็ม เค ที ไปอีกแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ปัญหา ผมก็แค่ วางเพิ่มเข้าไป ปั๊บ ปั๊บ แล้วเราก็วาง Assembly ได้เลย เป็นโรงงานประกอบ โรงงานประกอบต้นไม้ เอ่อ เน้นปลูกต้นสนไปก่อนแล้วกันนะ ช่วงนี้ จริงๆมันควรแบบนี้เว้ย เออ แล้วมันก็ มันก็จะคุมได้เยอะขึ้นไง เนี่ย เอาไปเลย สามอัน สามอัน ถึงเปล่า เออ ถึงแล้ว เออ <laughs> สร้างเข้าไป เรียกว่าผลิตป่าแบบแมส ผลิตป่าแบบแมสแมสนะ แต่อาจจะตอนวางอาจจะต้องระวังหน่อยอะไรเงี้ย แต่ยูคาก็แบบ ยูคาตรงนี้ปลูกไม่ตายเว้ย หรือว่าจริงๆแล้วยูคาควรปลูกริมน้ำ แล้วยูคามันสวยด้วยนะ มันคือยูคาปะ ยูคาลิปสตาร์ถูกแล้ว คือ คือแบบว่ามันเปลี่ยนสีไง คือชอบ แต่ตายเกลี้ยงเลยนะตรงนี้ หรือมันอาจจะต้องปลูกปนๆกับป่าสน หรือป่าสนมันอาจจะทนกว่า มันควรจะปลูกอยู่ไกลน้ำได้อะไรเงี้ย เออ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ปลูกไปเรื่อยๆ เป็น part ในการปลูกต้นไม้ คุณผู้ชม ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มเข้าใจกับระบบการปลูกต้นไม้ของเกมนี้แล้วล่ะ คืออย่างนี้ ผมไปทดลองปลูกต้นไม้ คุณผู้ชมดูฝั่งนี้นะ อันเนี้ยมันจะขึ้นว่า healthy หมดเลยเว้ย แต่ตอนเนี้ยต้นไม้มันจะค่อยๆหายไป คือมันจะติดสถานะว่าอุณหภูมิเย็นเกินไปเว้ย มันก็จะทำให้ต้นไม้นั้นไม่โต ดังนั้น ผมเข้าใจว่าเกมนี้มีระบบเส้นศูนย์สูตรเหมือนกันก็คือ เราควรจะปลูกต้นไม้ในบริเวณเส้นสูงสุดก่อน เพราะว่ามันน่าจะมีอากาศที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้นะ แล้วตอนนี้ผมก็ปลูกไปถึง สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของ ดาวดวงนี้แล้วนะ ก็แปดสิบเจ็ดแล้ว กำลังลุ้นให้มัน เอ่อ ห้าไวๆเนี่ย แต่ แต่ผมว่าน่าจะอีกสักพักนะมั้ง ก็อันนี้ dormant ก็คือมัน เขาเรียกว่าอะไรวะ คือมันยังอยู่เฉยๆ ก็คือมันยังไม่มีการเจริญเติบโต แต่ว่าเห็นปะ ตรงนี้มันจะเขียวมากๆ แต่มันก็ dormant เหมือนกันนี่หว่า ไม่ healthy แล้วเหรอ โอเค ตรงนี้ healthy ก็คือเท่ากับว่าแรกๆอ่ะ ถ้าเราปลูกต้นไม้อ่ะ เราควรดูโซนที่เราปลูกขึ้นเว้ย เนี่ยต้นไม้มันจะขึ้นไปตามไอ้สีเขียวๆนี่แหละ แต่บางทีเราอาจจะต้องแบบ วางเชื้อไว้หน่อยนึง แล้วมันก็น่าจะเจริญเติบโตของมันเองแหละมั้ง ผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะนะ แต่บางจุดผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมไม่โตวะ เอ้ย สี่จุดเก้าศูนย์ แล้ว เนี่ย อ๋อ คุณผู้ชม คือถ้าเกิดเรา copy อ่ะ แล้วเราปลูก เราจะได้แค่พื้นที่สีเขียวเว้ย ซึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร หรือว่ามันบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ เออ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็ ก็ต้องให้มันได้เก้า เอ้ย ไม่ได้เก้าสิ มันต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ แล้วก็พวกเมืองเราเนี่ยนะ เมือง เมืองโฟฉานก็ตอนนี้ไม่ได้ใหญ่มากคุณผู้ชม เพราะว่ามันยังมีปัญหาเรื่อง ขยะอยู่ เนี่ย ขยะพวกเศษเหล็กอ่ะ คือมันไม่รู้จะไปไว้ไหนเว้ย เพราะว่า ตอนนี้ผมประสบปัญหาอลูมิเนียมล้นตลาด คือมันล้นแบบล้นจริงจังด้วยนะ ไม่ใช่ล้นเล่นๆ ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะ เพราะว่ามาแบบจริงจัง เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เพราะว่าไอ้เหมืองนี้มัน แหม เหมืองนี้มันก็ผลิตเยอะๆเนาะ คือเนี่ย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  น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละที่แบบอลูมิเนียมมันไม่มีที่ไปอ่ะ อืม ขอดูก่อน ปึ๊บ ขนาดเอาอลูมิเนียมนี่ขนาดผมว่าส่งมานี่แล้วเพื่อที่จะเอามาทำรถฟงรถไฟหาเรื่องผ่าน ไอ้นี่แล้วนะ มันก็ยังไม่สำเร็จเลย และในตอนนี้เราก็สามารถ เอ่อ ทำให้ เขาเรียกอะไรนะ ทำให้พื้นที่ของ เมืองเราคุณผู้ชมมันก็ปกคลุมไปด้วยป่าแล้ว ไม่ใช่พื้นที่ของเมืองสิ พื้นที่ของดาว อ่า เป็นพื้นที่สีเขียวถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ objective ต่อไปก็คือทำให้ประชากรทั้งดาวรวมกัน หนึ่งล้าน ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ part เดียวอันนี้ไม่จบแน่ๆ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้สำหรับ part นี้ก็ เราดันเมือง ตอนนี้มันมีแค่แสนสองหมื่นเนี่ย ไม่รู้ว่ามันไปติดที่อะไรนะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บ เอ้า เอ้า มันต้องใช้ composite ด้วยเหรอ เอ้า ผมไม่รู้ แล้วผมผลิต composite มาเยอะมาก เอามาทำอะไรอะ เอ่อ มันใช้อะไรวะ อ๋อ มันหยุดการผลิตไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยแก้กัน เดี๋ยว part หน้าเรามาแก้กันก็ว่าทำไมมันไม่โตสักที ลืมดูนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเกม Plan B Terraform กับพื้นที่สีเขียวของดาวดวงนี้ของเราก็ต้องไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะ